คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง และถ้าหากว่าคุณมีทั้งสองอย่าง คุณคิดว่าผู้หญิงแบบไหนครับถึงจะหยุดความมีเสน่ห์ของคุณได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนัง และวันนี้ผมมาสปอยหนังเรื่อง Love and Other Drugs ให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังกันครับ และพระเอกของเรานั้นมีชื่อว่าเจมี่ครับ ผมจะเรียกเขาสั้นๆว่าเจแล้วกัน เขานั้นเป็นผู้ชายที่หล่อ แถมมีพลังวิเศษในการเข้าใจผู้หญิง ไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ แต่ก็ด้วยความมีเสน่ห์ของเจนี่แหละครับทำให้เขานั้นตกงาน เพราะว่าเจนั้นดันไปมีอะไรกับเมียเจ้าของร้านที่ห้องเก็บของทำให้เจนั้นถูกไล่ออกทันที แต่นอกจากที่เขาจะหน้าตาดีและมีเสน่ห์แล้ว บ้านเขายังรวยอีกด้วยครับ แต่ว่าตัวของเจไม่อยากจะเกาะพ่อแม่กิน เขาเลยพยายามหางานทำไปเรื่อยๆ ตัวของเจนั้นเคยเรียนหมอ แต่ว่าเขานั้นก็ออกจากการเรียนหมอกลางคันครับ แถมตอนนี้เขายังโดนข่มจากน้องชายคนเล็กชื่อว่าจอร์จ โดยจอร์จนั้นเป็นโบรกเกอร์ที่ทำเงินมหาศาลจากหุ้น ไอ พี โอ เจจึงได้จะเริ่มต้นชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งโดยการไปเป็นเซลล์ขายยาให้กับบริษัทไฟเซอร์ เจนั้นต้องฝึกอย่างหนัก และไม่ว่าตัวเจอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะงานอะไร เขาก็ทำได้ดีตลอดครับ และเรื่องเสน่ห์ของเขาก็เช่นกัน และเมื่อฝึกการเป็นเซลล์เสร็จ เจก็ได้มาขายยาวันแรก แต่การขายยาของเขาไม่ว่าเขาจะอธิบายสรรพคุณให้กับหมอคนไหนฟัง หมอทุกคนนั้นกลับปฏิเสธครับ เพราะหมอทุกคนนั้นรู้ว่ายาที่เจเอามานำเสนอ มันจะไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกาย และทำให้เกิดอาการดื้อยาขึ้น จึงไม่มีใครสนใจซื้อยาหรือตัวทดลองจากเจเลยเจได้มานั่งคุยกับบุ๊ทเพื่อนของเขา แต่สายตาเจ้ากำได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เจนั้นถูกใจเป็นอย่างมาก โดยเขานั้นก็ได้โชว์ skill เทพในการจีบหญิง โดยเขานั้นได้เรียกชื่อเธอแบบมั่วๆ และเขารู้อยู่แล้วครับว่าเธอไม่ได้ชื่อนั้น เพราะหากว่าเมื่อไหร่ที่เธอรำคาญ เธอก็จะมาคุยกับเขาเองและบอกชื่อเธอ ถึงแม้ skill ในการจีบสาวของเจนั้นจะดีเป็นอย่างมาก แต่ skill การขายของของเขานั้นมันห่วยครับ ยอดขายจากสายของเจนั้นมันไม่ได้เรื่องเลยครับ แถมคู่แข่งยังมีโอกาสเข้าไปพบหมอมากกว่าเขา แถมสายของเจนั้นยังมีเป้าหมายในการเพิ่มยอดขายได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่หัวหน้าเขาที่ชื่อว่าบูธจะกลับไปอยู่ที่ชิคาโกกับลูกและเมียของเขา และตัวของบูธนั้นเชื่อว่าเจทำได้ และจากความที่เจนั้นเป็นคนที่ช่างสังเกต เขาก็พบว่าเป็นผู้หญิงซะส่วนมาก เขาจึงใช้ความมีเสน่ห์ของเขานั้นให้เป็นประโยชน์ จนเจนั้นเอายามาวางไว้ที่ตู้โชว์ให้หมอนั้นเห็นได้ครับ แถมความแสบของเจนั้นไม่ได้จบแค่นั้นครับ เขาเอายาของคู่แข่งออกมาทิ้งถังขยะข้างนอก แต่ก็ได้มีคนไร้บ้านแอบมาเก็บยาของคู่แข่งเขาไป และเราก็คงต้องยอมรับนะครับว่าเสน่ห์ของเขารวมทั้งหน้าตามันทำให้เขานั้นได้อึบผู้หญิงไปทั่ว เขาใช้วิธีในการหว่านเสน่ห์และเอายาของคู่แข่งออกมาทิ้งข้างนอกไปเรื่อยๆ ส่วนคนไร้บ้านก็เก็บยาของคู่แข่งของเจไปกินเรื่อยๆเช่นกัน และที่สำนักงานของเจ เขานั้นได้เข้ามาเจอกับผู้หญิงคนเดิมที่เขานั้นหลงไหล และเขาเรียกชื่อเธอผิดเป็นประจำ ในวันนี้เขาทั้งสองคนได้ขึ้นลิฟต์ไปด้วยกัน และผู้หญิงคนนั้นได้ตอกหน้าเจครับว่ามุกเฉยๆของเจนั้นมันใช้ไม่ได้ผลกับเธอ และการที่เธอนั้นมาเป็นเซลล์ก็เพราะว่าเธอนั้นอยากจะมีผัวเป็นหมอ และคนอย่างเจ เธอนั้นไม่สนใจครับทำให้พ่อหนุ่ม Playboy ที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ นี่คงเป็นครั้งแรกที่เขานั้นถูกผู้หญิงปฏิเสธ หน้าของเขาเหลือเพียงแค่สองนิ้วทำให้เจนั้นมีพลังความแค้น และเขาอยากเพิ่มยอดขายกับสายของเขา และเขานั้นตัดสินใจที่จะติดสินบนให้กับหมอครับ เพื่อที่เขานั้นจะปลอมตัวเป็น intern และคอยศึกษาว่าผู้ป่วยนั้นต้องการยาประเภทไหน จนให้เขานั้นได้เจอกับผู้หญิงที่ชื่อว่าแม็กกี้ และเธอคนนี้คือนางเอกของเราครับ แม็กกี้นั้นสวยเป็นอย่างมาก มันทำให้พ่อหนุ่ม Playboy นั้นต้องตกตะลึงภายในความสวยของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น พ่อเซลล์หนุ่มกำมะลอที่ปลอมตัวมาเป็น intern ที่อยู่ภายในห้องตรวจกับคุณหมอ และคนไข้ของเขายังได้เห็นหน้าอกของแม็กกี้อีกด้วยครับเพราะว่าแม็กกี้นั้นมีอาการผื่นขึ้นตรงหน้าอกและเธอคิดว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาและเมื่อการทัวร์ห้องตรวจโรคนั้นจบลงเจได้กลับมาที่รถของเขาแม็กกี้เธอนั้นรู้อยู่แล้วครับว่าเจนั้นไม่ใช่หมอเธอจึงดักมาตบกระบาลของไอ้เจ้าหนุ่ม Playboy ที่แอบมาดูหน้าอกของเธอเจพยายามขอโทษแม็กกี้แต่ว่าเธอนั้นก็ได้ให้กล้วยกลับมาและดูเหมือนว่าเซลล์หนุ่ม Playboy คนนี้จะหลงรักผู้หญิงที่ชื่อว่าแม็กกี้ซะแล้วเจได้หาเบอร์ของแม็กกี้จนเจอแต่ยิ่งไปกว่านั้นน้องชายที่ชื่อว่าจอร์จในตอนนี้เขามาขออยู่อาศัยกับพี่ชายของเขาเพราะอะไรนั่นแหละครับเพราะว่าไอ้เจ้าจอร์จมันดันติดดอยและสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากทำให้ในตอนนี้จอร์จที่เคยประสบความสำเร็จไม่เหลืออะไรเลยครับแม้แต่เมียของเขาในส่วนของพี่ชายจอมเจ้าชู้ของเขานั้นเมื่อได้เบอร์ของแม็กกี้มาเขาได้ชวนแม็กกี้นั้นไปเดททันทีครับแถมยังทิ้งท้ายอีกว่าหน้าอกของแม็กกี้นั้นสวยมากและดูเหมือนว่าแม็กกี้จะชอบใจเธอจึงตอบตกลงและนัดสถานที่ครับสถานที่นั้นคือร้านกาแฟที่แม็กกี้ทำงานอยู่และเมื่อพวกเขาทั้งสองคนนั้นได้เจอกันและดูเหมือนว่าพ่อหนุ่ม Playboy จะเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้ว่าต่างคนต่างมีความต้องการและเพียงมองตาก็รู้ใจเขาทั้งสองคนนั้นไปที่ห้องของแม็กกี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าพวกเขามาทำอะไรกันพวกเขาได้จัดหนักกันจนหมดแรงก่อนที่จะแยกย้ายกันแต่เขาทั้งสองคนก็ได้นัดเจอกันอีกอีกหลายครั้งและหลายทีครับถึงขนาดเดินมาหาที่ห้องแบบ no underwear แถมพวกเขานั้นยังจัดหนักโดยไม่สนใจเจ้าจอร์จที่มาอาศัยอยู่กับพี่ชายแต่แล้ววันหนึ่งเจก็ถูกจับได้ว่าเขานั้นแอบเอายาของคู่แข่งมาทิ้งโดยเจ้าหมอนี่ชื่อว่าเทครับเขาได้จัดการสั่งสอนพระเอกของเราจะไปนอนกองกับพื้นยิ่งไปกว่านั้นคนไร้บ้านที่เคยมาเก็บยาของคู่แข่งของเขาไปกินยังได้เข้ามาขอบคุณเจเพราะว่ายาตัวนั้นมันทำให้ชีวิตของเขานั้นดีขึ้นแต่ก็เหมือนพระศุกร์เข้าและพระเสาร์แทรกครับเพราะว่าเจนั้นก็เอายาไปวางบนชั้นโชว์ให้หมอเจอนั้นยากขึ้นเพราะ reception ของคลินิกนั้นได้ gift voucher จากคู่แข่งโดยการได้ตั๋วไปเที่ยวฮาวายมันทำให้พ่อหนุ่ม Playboy เริ่มหมดหนทางในการโฆษณาขายยาของเขาแต่ว่าเจนั้นก็ยังไม่หมดหนทางในการที่จะจีบแม็กกี้ครับเขายังไปมาหาสู่แม็กกี้เป็นประจำพวกเขาทั้งสองคนใช้ชีวิตร่วมกันทั้งกินนอนและมีเซ็กครับแต่จากที่เจนั้นรู้ว่าแฟนเก่าของแม็กกี้คือคู่แข่งของเขา มันก็ทำให้เขาเครียดจนเจ้าหนูของเจมันไม่แข็งขึ้นมาทั้งสองคนจึงได้หยุดพักเรื่องบนเตียงและมาคุยเรื่องต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นผ่านอะไรกันมาบ้างและอยู่ๆแม็กกี้ก็พูดถึงยาตัวใหม่ของทางไฟเซอร์ที่ตัวของเจนั้นเป็นเซลล์ขายยาให้อยู่ที่ทางบริษัทกำลังคิดค้นยาเสริมสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายมันทำให้เจนำเรื่องนี้ไปถามกับบูธเพื่อนร่วมงานของเขาและบูธก็ได้ตอบกลับมาครับว่ายาตัวนี้มีชื่อว่าไวอาก้าเจได้พยายามขอร้องให้บูธเอายาตัวนี้เข้ามาให้เขาขายเพราะว่าจะมีใครมีคุณสมบัติมากเพียงพอในการขายยาปลุกสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายนอกจากพระเอกของเราในตอนแรกเพื่อนร่วมงานของเขานั้นก็ได้ปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ทนแรงตื้อไม่ได้เขาได้หายาตัวทดลองมาให้เจขายจนได้ครับเจดีใจเป็นอย่างมากครับที่ได้ยาตัวทดลองมาขายเจพยายามเอาข่าวดีไปบอกแม็กกี้แต่ดูเหมือนว่าตัวของแม็กกี้อยากจะจบความสัมพันธ์ของเขาและเธอมันทำให้ตอนนี้พ่อหนุ่ม Playboy กลายเป็นคนคลั่งรักซะแล้วเขาได้เดินทางตรงมาหาแม็กกี้โดยทันทีแต่ตอนนี้แม็กกี้เธอไม่อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เธอได้เดินทางไปทำงานที่แคนาดามันทำให้เจนั้นไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายพอในตอนนี้เขามีสิ่งที่อยากจะทำกำไรให้กับบริษัทและเพิ่มยอดขายให้กับสายของเขา และเจก็เริ่มขายยาโดปของเขาแต่หลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็ไม่รอช้าครับที่จะมารอแม็กกี้ที่เดิมและดูเหมือนว่าพ่อหนุ่ม Playboy เจ้าเสน่ห์จะช่างแม่งกฎต่างๆที่เคยตั้งไว้และดูเหมือนว่าพ่อหนุ่ม Playboy คนนี้จะเจอรักแท้เข้าซะแล้วครับแต่ว่าแม็กกี้นั้นยังตั้งกฎเหมือนเดิมเธอได้บอกกฎต่างๆที่เขานั้นต้องรู้ไว้เกี่ยวกับการคบกันและการที่มีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกันครับในระหว่างนั้นเจก็ได้รับสายจากเพื่อนของเขาว่าตอนนี้ยาไวอาก้าของจริงนั้นได้ถูกส่งมาให้พวกเขาขายเรียบร้อยแล้วและดูเหมือนว่ายาปลุกสมรรถภาพทางเพศกับพ่อหนุ่ม Playboy คนนี้จะเข้ากันซะอย่างดีครับเพราะเจนั้นทำยอดขายได้มากขึ้นเรื่อยๆแถมยาไวอาก้าตัวนี้มันยังดังไปทั่วประเทศอีกด้วยและจากหมอหรือคนที่ไม่อยากเจอเขาไอ้พวกเซลล์ขายยาในตอนนี้ไม่มีใครคนไหนที่ไม่อยากเจอเจไม่ว่าจะเป็นหมอคนไหนก็ต้องเข้ามาหาเจครับเพราะว่าพวกเขานั้นต้องการยาไวอาก้าและมันทำให้ทางไฟเซอร์นั้นขายยาเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างมากเพราะใครๆนั้นก็ต้องการยาปลุกสมรรถภาพทางเพศและดูเหมือนว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีทั้งงานและความรักของพวกเขาทั้งเจและแม็กกี้มีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกันแต่ชีวิตคู่นั้นก็เหมือนกับลิ้นกับฟันครับพวกเขาก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเพราะความคิดมากของแม็กกี้ที่กลัวว่าเขาจะโกหกและทำให้เธอนั้นรู้สึกดีแล้วยิ่งการที่เจนั้นทำยอดขายได้มหาศาลใครๆก็อยากจะเข้ามาหาเจครับไม่ว่าจะเป็นหมอผู้ชายและผู้หญิงแม้แต่ผู้หญิงที่เคยปฏิเสธเขาที่มีชื่อว่าลิซ่าเจรู้ครับว่าตัวของลิซ่านั้นต้องการอะไรและตอนนี้พ่อหนุ่ม Playboy ดันคลั่งรักกับผู้หญิงที่เขาชอบมันทำให้เจนั้นไปเสร็จลิซ่าครับและแนะนำหมอไนท์ให้กับเธอในส่วนของเทคู่แข่งของเขาก็กลายเป็นดาวดับในวงการไปเลยครับเจได้รีบตรงกลับไปหาแม็กกี้คนที่เขารักแต่อยู่ๆเขาก็เกิดอาการผิดปกติขึ้นใจของเขาสั่นและเจนั้นได้บอกรักกับแม็กกี้เขานั้นสติแตกจนบอกรักแม็กกี้ไม่หยุดยิ่งไปกว่านั้นคำว่ารักของเจไม่เคยบอกกับใครแม้แต่พ่อแม่แม็กกี้คือผู้หญิงคนเดียวและคนคนเดียวบนโลกใบนี้ที่เจนั้นบอกรักส่วนไอ้น้องชายตัวแสบของเจนั้นมันดันไปเอาคลิปที่แม็กกี้กับเจมีอะไรกันแล้วอัดไว้แอบมาช่วยตัวเองครับและมันทำให้เจนั้นต้องสั่งสอนน้องชายของเขาสักกันหน่อยแม็กกี้นั้นเธอได้เป็นโรคร้ายอยู่โรคหนึ่งครับที่มีชื่อว่าพาร์กินสันและดูเหมือนว่ามันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขนาดเปิดขวดยังลำบากแต่เธอนั้นก็ไม่ได้บอกเจจนเจมาพบเองว่าที่อาการแม็กกี้รุนแรงขึ้นเพราะว่าเธอนั้นไม่ได้กินยาและมันทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งถามผู้ชายที่มาหลงรักเธอครับว่าทำไมไม่เลือกผู้หญิงที่มันดีๆกว่านี้และทำไมเขาไม่ไปหาผู้หญิงที่เป็นปกติโดยแม็กกี้นั้นคิดว่าเจนั้นรู้สึกผิดครับที่อยู่ๆก็มาฟันเธอและด้วยความโมโหเจได้คว้าข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากห้องแต่เขาก็ไปได้เพียงแค่หน้าประตูเพราะผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจนั้นได้ร้องไห้อยู่ภายในห้องมันทำให้พ่อหนุ่ม Playboy ตัดสินใจกลับเข้ามาและชวนแม็กกี้ไปชิคาโกด้วยกันและเจนั้นได้มาประชุมที่ชิคาโกโดยถือโอกาสพาแม็กกี้มาเที่ยวด้วยครับแต่อีกฝั่งของถนนแม็กกี้ก็ได้เจอการชุมนุมผมไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรนะครับแต่เป็นการรวมกลุ่มของคนที่เป็นโรคพาร์กินสันมาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองเป็นและให้กำลังใจกับคนที่เป็นโรคพาร์กินสันเช่นกันแม็กกี้ได้นั่งฟังคนต่างๆที่เป็นโรคพาร์กินสันขึ้นไปพูดแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีอาการหนักแตกต่างกันไป แต่ว่าแม็กกี้นั้นได้กำลังใจเป็นอย่างมากในส่วนของเจนั้นเมื่อเขาประชุมเสร็จแล้วเขาก็ได้มาที่งานนี้เช่นกันครับเขาก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นพาร์กินสันเจได้ขอคำแนะนำครับว่าทำยังไงจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขผู้ชายนั้นก็ได้บอกว่าตัวของเขานั้นรักภรรยาของเขามากแต่ว่าเขาแนะนำให้เจนั้นไปหาเมียใหม่ซะถึงแม้ว่าเขาจะรักภรรยาของเขามากแต่ว่าเขาก็ไม่อยากเสียเวลาชีวิตของเขาเพิ่มขึ้นหลังจากที่เจได้ยินอย่างนั้นเขาคิดภายในใจครับว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อผู้หญิงที่เขารักเขาได้ตัดสินใจพาแม็กกี้ไปรักษาทุกที่บนโลกตลอดเวลาที่ไปรักษาเจได้อยู่กับแม็กกี้ตลอดเวลาครับเจนั้นให้เวลากับแม็กกี้ทุกอย่างโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยนอกจากแม็กกี้ครับแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็ยังหาวิธีรักษาไม่ได้ครับและมันทำให้แม็กกี้นั้นรู้สึกว่าการที่เจนั้นทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขานั้นอยากได้ผู้หญิงปกติปกติธรรมดาคนหนึ่งครับไม่ได้รักเธอแบบที่เธอเป็นแม็กกี้จึงได้ตัดสินใจไล่เขาและให้เขานั้นไปหาผู้หญิงคนอื่นซะเพราะว่าแม็กกี้ก็คิดเหมือนกันครับว่าเธอนั้นเป็นตัวถ่วงในชีวิตของเจและดูเหมือนว่าในครั้งนี้ความคลั่งรักของเขานั้นจะไม่ใช่ทางออกสำหรับผู้หญิงที่เขารักถึงแม้ว่าจะรักขนาดไหนแต่มันก็คงช่วยอะไรไม่ได้ครับถ้าหากว่าเขาไล่เราออกไปจากชีวิตพระเอกของเราจึงได้มาเก็บของที่ห้องของแม็กกี้เขาและเธอพยายามใช้ชีวิตแบบเดิมแบบที่ไม่เคยมีกันและกันแต่ว่าทั้งคู่นั้นมันตัดกันไม่ขาดหรอกครับเพราะทั้งสองคนยังคิดถึงการมีกันและกันอยู่และด้วยความเศร้าพระเอกของเราได้รับคำเชิญจากลิซ่าให้มางานปาร์ตี้ริมสระโดยใส่ชุดนอนครับเจนั้นได้รับคำเชิญโดยเขานั้นเดินทางมากับน้องชายสุดแสบของเขาภายในงานนี้มีทั้งผู้หญิงหมอและคนที่เขารู้จักมากมายลิซ่าได้พาเจไปที่อ่างส่วนตัวและแนะนำเพื่อนให้รู้จักก่อนที่ลิซ่าจะบอกว่าใครๆก็ชอบเจมี่และถ้าสองคนนายไหวไหมและเซลล์หนุ่ม Playboy คนนี้ก็ได้ทดลองผลิตภัณฑ์ของเขาหลังจากหมดแรงเจตื่นขึ้นมาครับเจได้พบว่าตัวของเขานั้นเกิดผลข้างเคียงกับยาไวอาก้ามันทำให้เจ้าหนูของเขานั้นแข็งและไม่หดเลยครับเขาจึงได้ไปตามน้องชายที่กำลังปฏิบัติกิจอยู่ภายในห้องหนึ่งให้พาเขานั้นไปหาหมอขัดแบบนี้มันเป็นบาปนะเว้ยเจและที่ห้องฉุกเฉินเจก็ได้เปิดหวานเย็นแท่งใหญ่ให้กับพยาบาลดูครับว่าอาการที่เขาเป็นมันเป็นแบบนี้แหละและไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่หดลงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าการเปิดหวานเย็นแท่งใหญ่ก็เหมือนจะทำให้ใครบางคนถูกใจอยู่นะครับเจนั้นได้รับข่าวดีครับเมื่อเขานั้นได้ถูกย้ายไปชิคาโกและพระเอกของเราก็ได้เจอกับแม็กกี้อีกครั้งหนึ่งแม็กกี้นั้นได้มากับผู้ชายคนใหม่และเธอนั้นยังเย็นชากับเขาอีกด้วยแต่ในตอนนี้พ่อหนุ่ม Playboy ดันเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เขารักสุดหัวใจและตอนนี้มันไม่มีอะไรมากมายครับนอกจากความเป็นห่วงที่เจมีให้แม็กกี้แต่ว่าในขณะที่เจนั้นกำลังแพ็คข้าวของเพื่อจะย้ายไปที่ชิคาโกอยู่นั้นเขาได้เปิดวิดีโอที่บันทึกความรักของเขาและเธอดูมันช่างเป็นเวลาที่ดีและมีความสุขของพวกเขาทั้งสองคนแล้วมันทำให้เจนั้นตัดสินใจไม่ว่าจะไกลแค่ไหนเขาจะไปตามหาแม็กกี้จนได้เจได้ขับรถมาทันรถเมล์ที่แม็กกี้กำลังจะไปแคนาดาและเขานั้นขอเวลาคนขับรถเมล์เพื่อคุยอะไรกับผู้หญิงที่เขารักเขาจึงได้บอกความในใจให้กับผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจนั้นรู้ครับว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่งี่เง่าและไม่สนใจใครแต่สำหรับคุณไม่ได้มองผมไร้ค่าแบบนั้นและผมไม่เคยเจอใครหรือรู้จักใครที่จะทำให้ผมนั้นหยุดได้ นอกจากคุณ และผมต้องการคุณ ส่วนคุณก็ต้องการผม เจได้บอกอีกว่า ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน แม็กกี้จะไปที่ไหน เขาจะอุ้มเธอไปทุกที่ และเขาจะทำเอง โดยที่เธอนั้นไม่ต้องขอแม้แต่คำเดียว และผมต้องการคุณ คุณที่เป็นแบบนี้ แม็กกี้ หลังจากที่แม็กกี้ได้ยินอย่างนั้น เธอตัดสินใจอยู่ร่วมกับเจครับ เจปฏิเสธที่จะไปชิคาโก เขาอยู่ต่อและเลือกที่จะเรียนหมอให้จบ และถึงแม้ว่าเขาจะเจอคนเป็นพัน แต่มีเพียงคนเดียวครับ ที่มัดหัวใจเขาไว้ได้ และมันทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Love and Other Drugs ถ้าหากว่าใครพอมีเวลา มันยังมีฉากซึ้งๆมากมาย ที่อยากจะลองให้ไปหากันดูนะครับ และถ้าหากว่ามีเสียงนกแทรกไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่ามีอะไรตกหล่นไปก็ขออภัยเช่นกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ